รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ
ผู้คนบนท้องถนนเนี่ยครับ แล้วก็ผู้คนที่เราพบปะพูดคุยด้วย หรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เราไปซื้อของเนี่ย เบื้องหลัง ของชีวิตเขาเนี่ยบางทีเราไม่รู้เลยว่าเขามีเรื่องอะไรที่มันหนักหนาสาหัสมากก็ได้คุณเอกพันธ์
อย่างเคสวันนี้นะครับ เป็นคนขายหมูปิ้ง ทุกวันก็จะเข็นหมูปิ้งไปขาย แล้วก็ย่างควันควนต่างๆโอ้โหขโมงโฉงเฉง ไปรบกวนคนรอบข้าง ไปรบกวนพ่อค้าแม่ค้ารายอื่นๆเขาบางทีเขาก็ไม่พอใจ บางทีเขาก็เหมือนกับว่าต่อว่า ทำไมเธอไม่มีที่ดูดควัน
อ๋อ
เพราะว่าเธอยากจนมาก เงินแต่ละบาทที่ขายหมูปิ้งเนี่ยต้องเอาไปเลี้ยงทั้งหมด 6 ชีวิต แล้วมีคนพิการด้วย ความยากลำบากของเธอนั้นไม่มีใครรู้ครับ
วันนี้เราเดินทางมาที่ดินแดงนะครับ เรามาให้กำลังใจ บุคคลต้นเรื่องนะครับ เพราะว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิต หากท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้น ส่งผ่านแรงใจพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ ไป
ในทุกๆเช้า คุณสุวิมลจะตื่นมาเตรียมของหมักหมูนำหมูเสียบไม้ เพื่อเตรียมนำไปขายตอนเย็น ชีวิตของเธอจะวนเป็นแบบนี้ทุกวัน โดยที่ไม่เคยมีวันหยุด เพราะเธอเป็นเสาหลักของครอบครัว
ที่บ้านทั้งหมดอยู่กัน6คน มีแม่แล้วก็มีสามี ป่วยเป็นกระดูกทับเส้น แขนขาอ่อนแรง เขาเดินไม่ได้มาหลายปีแล้วค่ะ แล้วก็มีลูกชายคนกลาง ก็ป่วย แล้วก็ มีลูกชายคนเล็กมาช่วย
ลูกชายคนกลางของคุณสุวิมลประสบเหตุทำให้ขาดอากาศหายใจไปชั่วขณะแม้ว่าจะฟื้นได้แต่ก็มีสภาพไร้การรับรู้นอนติดเตียงมา2 ปีทำให้ครอบครัวลำบากมากขึ้นนอกจากเงินที่ใช้เลี้ยงปากท้องในครอบครัวแล้วยังต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่าแพมเพิร์สสำหรับคนพิการอีกด้วย
ก่อนก็ว่าลำบากแล้วแต่ตอนนี้ลำบากกว่ายังดีที่มีลูกชายคนเล็กช่วยคอยช่วยเก็บของเก็บอะไร แล้วก็ช่วยพาไปขายของ รายได้ก็ไม่พอหรอกเพราะทุกวันนี้ก็ต้องกู้เงินใช้ เป็นหนี้เขาเยอะถ้ามันท้อสักคนหนึ่ง ทางบ้านมันก็จะยืนไม่ได้อะ เราต้อง เหนื่อยไม่เป็นเจ็บไม่เป็น ป่วยก็ต้องทำ
นี่คือเรื่องราวความลำบากของครอบครัวคุณสุวิมลหาเช้ากินค่ำทำงานประทังชีวิตไปวันๆเท่านั้นแล้วถ้าวันหนึ่งเธอไม่มีเรี่ยวมีแรงครอบครัวจะเป็นอย่างไร ช่วงหน้าเราจะเดินทางไปตามหาและต่อยอดความหวังให้กับพวกเขากันครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเดินทางมาที่เขตดินแดงเพื่อตามหาแม่ค้าหมูปิ้งสู้ชีวิตทุกวันนี้เธอต้องขายหมูปิ้งเพื่อเลี้ยงถึง6ชีวิตในบ้านโดยที่2ใน6คนมีสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์และนอนติดเตียงอีกด้วยชีวิตลำบากมากเป็นหนี้พอกพูนเพิ่มขึ้นในแต่ละเดือน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เหรอ
นี่หมักเองอะไรเองหมด
ค่ะ
วันละกี่ไม้ครับเนี่ย
มันแยกเป็น2อย่างอะอย่างละ50 60ไม้อะไรประมาณนี้
วันหนึ่งขายกี่ชั่วโมงทั้งหมด
ออกไปช่วงประมาณบ่าย 3ก็ประมาณทุ่ม ทุ่มครึ่ง
ใครที่ป่วยหลานหรือว่า
ลูกชายค่ะ
ลูกชายกับสามีสามีป่วยไหม
ลูกชาย
ป่วยค่ะ
ป่วยด้วยโอ้โห
ค่ะ
มาครับมาอาพาไปเลย
สวัสดีครับนี่คือสามี
สวัสดีครับ
นั่นคือลูก
สวัสดีครับ
อ๋อ เขาเป็นได้กี่ปีแล้วคะเนี่ย
ต้อง 3 ปีนี้แหละค่ะ
3 ปีนี้ไปเกิดจากอะไรนะ
นี่
ขาดอากาศ เป็นโรคเครียดเป็น
เครียด
ซึมเศร้า
ซึมเศร้า
ค่ะ
เนี่ยคืออย่างว่าเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแต่เหมือนกับว่าเขายังไม่ถึงที่ แต่เขาต้องมาเป็นอย่างนี้ เนี่ยนี่เอ้านี่ใครเนี่ย
น้องเนี่ย
เนี่ยร่วมกตัญญู
ก็นี่ก็ถึงบอกว่าเคสนี้แหละ
เอ๊ะเขาอยู่จุดไหนเนี่ยเขาอยู่จุด
นี่เขาไปฝึกที่แก่งกระจานไปฝึกหน่วยดำน้ำค่ะ
ดำน้ำ
อ๋อเราก็ถือร่วมกตัญญ
น้องก็เป็นอาสาด้วยน้องก็เป็นอาสา
ู โอเคเดี๋ยวเราไปคุยข้างนอกกันดีกว่า ตอนนี้คุณสุวิมลอยู่กันกี่คนนะครับในบ้าน
6 คนทั้งหลานเลยค่ะ
6 คนทั้งหลานใช่ไหมครับ แล้วได้ข่าวว่าสามีนี่ป่วยก่อนคนแรก
ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับสามี
เขาเป็นกระดูกทับเส้นแล้วผ่าตัด แล้วก็แกก็เลยไม่เดินเลย
กี่ปีแล้วฮะ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
แล้วลูกชายคนรองใช่ไหม มันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเรา
เขาเป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะ
คุณแม่รู้ได้ไงครับเป็นโรคซึมเศร้า
ตอนนั้นน้องเขาเคยบอกให้พาไปหาหมอ
แม่พาไปไหม
พาไปอยู่หลายครั้ง 2-3 ครั้งแล้วพอดีน้องเขาติดทหาร
อ่ะแล้วอยู่มาวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นกับเขา วันนั้นเขาอยู่กับใครวันนั้น
มาเจออยู่กับพ่อ
อยู่กับพ่อใครเป็นคนเจอเขา
แม่น้องชายเขาเข้าไปเห็นก่อน เราก็เรียก
คือต้นหมดสภาพแล้ว
หมดแล้ว
แล้วแม่ตอนนั้นเป็นไงเห็นปั๊บแล้วเป็นไง
ร้องอย่างเดียวเลยเรียกเขาให้กลับ แล้วก็ตัดเชือก น้องเขาตัดเชือกแม่อุ้ม เราเอาลงมาปั๊มกัน2 คน
ปั๊มหัวใจ
ใช่ เสร็จแล้วก็โทรเรียก พวกพี่กู้ภัย
จากวันนั้นมาถึงวันนี้กี่ปีแล้วนะแม่
3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีแล้วความรู้สึกแม่ตอนนั้นภาพที่เห็นเดิมๆเนี่ยมันลบออกไปยัง ไม่ลบเลย
คือ ทุกวันนี้ ผมจะพูดได้ไหมว่า แม่คือเสาหลักของครอบครัวเลยเป็นเสาหลักเลยของ6ชีวิตที่จะต้อง ขึ้นอยู่กับ แม่ที่ต้องเข็นหมูไปขาย
ใช่
เอาแล้วน้องชายเขาทำอะไรมั่งอะ
ก็ช่วยกันในนี้แหละสับเปลี่ยนกันใช่
ช่วยเรื่อง แล้วเรื่อง ขายหมูปิ้งขายอะไรเขาก็ช่วย
ช่วย
นั่นคือภรรยาของเขาใช่ไหมแล้วก็ลูกที่อยู่ก็คืออยู่ด้วยกันทั้งหมดในครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ช่วยเรา
ค่ะ
เราก็เอาของไปขายกลับมาแล้วก็ดูแลกันในครอบครัว
ค่ะ
แล้วเราขายเนี่ยขายหมูขายอะไรวันมันได้เท่าไหร่อะ เอาตรงๆ
ได้600-700อะค่ะ
ต้นทุนเท่าไหร่
ต้นทุน ตอนนี้ไม่รู้อะเพราะว่ามันใช้หมุนไปเรื่อย
ทำไมไม่เห็นตัวเงินเราเป็นหนี้ไหม
ๆเป็น
เป็นหนี้ด้วย
ใช่
ต้องเสียดอกเบี้ยในทุกวันเป็นวันไหม
ส่งรายวัน
วันละเท่าไหร่
เจ้า100กับ150
ถ้าสมมุติว่าทางรายการให้เงินมาก้อนหนึ่ง จะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไร
จะเอาไปซื้อของขายเพิ่มค่ะ
ต้องใช้หนี้เขาก่อนนะ
ใช้หนี้ด้วยแล้วก็ซื้อของขายเพิ่ม
ถ้าเกิดเราไม่ใช้หนี้เขาเราทำทุกวันเราก็ต้องให้เขาทุกวัน10 วันก็1,000แล้วเราเอาเข้ามาแค่1,000 กว่าบาทนี่เราจ่ายเขาไปเป็นหมื่นแล้วมั้งเนี่ย
หมุนไปเรื่อยค่ะ
เนี่ยที่เราอยู่ตรงเนี้ยที่นี่เป็นที่ใครอ่ะ
ที่คนอื่นเขาที่
รู้จักเขาไหม อ๋อถ้ารู้จักไม่เป็นไรผมกลัวว่าไม่ใช่เราไม่รู้จักแล้วเรามาปลูกกันอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเขามีโอกาสที่จะไล่พวกเราออกไปแล้วเราจะทำยังไง
มี ก็มีอยู่ถ้าเขาขายเราก็ต้องไป
อ้าวแล้วเราไปอยู่ไหน
ยังไม่รู้ มัน ไม่รู้อะ
อย่าลืมนะ5ชีวิตที่ฝากเราอยู่เนี่ยอยู่กับเราเนี่ยถ้าโดนไล่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย นี่ดิ
เพราะฉะนั้นพี่หน่อยต้องดูแลตัวเองดีๆนะดูแลตัวเองอย่าให้เป็นอะไรเด็ดขาดนะเราก็เอาใจช่วยนี่แหละ
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เราจะมอบทุนทรัพย์นะครับให้กับพี่หน่อยเอาไว้ครับ 10,000 บาทไว้เป็นกำลังใจในต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยังชีพ1ถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนนะครับพี่หน่อย
ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวในวันนี้ สะท้อนให้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกเลยว่า คนที่เป็นลูก จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องนึกถึงหัวอกแม่บ้าง เพราะว่าความรักของแม่นะยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพราะว่าไม่ว่าลูกจะเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่สุดท้าย แม่ก็ต้องดูแล
แล้วก็เป็นเสาหลักที่เก่งไม่ว่าจะงานในบ้านงานนอกบ้านยืนขายหมูปิ้งเลี้ยง6ชีวิต ฟันฝ่าอุปสรรคมาได้นะครับเพราะ ความเป็นแม่ที่ห่วงลูกห่วงครอบครัวห่วงทั้งหมดทางรายการขอเอาใจช่วยนะครับ หน่อย
ครับสวัสดีครับคุณหน่อยครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดลงแล้วนะครับเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่ขอขอบคุณรายการโฮป ประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ทำให้ครอบครัวของแม่มีกำลังใจและความหวังเพิ่มขึ้นขอบคุณค่ะ
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเราเพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเชื่อว่าการส่งต่อความสุขสร้างสังคมที่มีความสุข รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.